สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้มาเจอกับครูเปิ้ลในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การถูกล่วงละเมิดทางเพศหมายถึงการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสื่อมเสียทางเพศโดยการสัมผัสร่างกายเช่นสะโพกหน้าอก อวัยวะเพศ ซึ่งนอกจากทำให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายแล้ว ยังจะส่งผลต่อจิตใจอีกด้วยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศว่ามีอะไรบ้าง 1. แต่งกายล่อแหลม เช่น นุ่งกระโปรงสั้น ใส่เสื้อสายเดี่ยว 2. อยู่ในที่ลับตาคน2 ต่อ 2 กับเพศตรงข้าม 3. ไปเที่ยวกลางคืน 4. เดินในที่เปลี่ยวคนเดียว 5. ดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และสารเสพติด 6. ดูสื่อยั่วยุอารมณ์ทางเพศ เช่น ดูวิดีโอลามก 7. พูดคุยหรือเชื่อคำเชิญชวนของคนแปลกหน้า 8. คบเพื่อนที่ไม่ดี 9. แสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมกับเพศตรงข้าม เช่น การจับมือ การถูกเนื้อต้องตัว 10. การหลอกล่อหรือการให้รางวัล ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศว่ามีอะไรบ้างครับ 1. แต่งกายสุภาพมิดชิด 2. ไม่รับสิ่งของหรือขนมจากคนแปลกหน้า 3. ไม่เดินในที่เปลี่ยวคนเดียว 4. ไม่ไปเที่ยวกลางคืน 5. ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่เสพสารเสพติด 6. ไม่ดูสื่อยั่วยุอารมณ์ทางเพศ 7. ไม่ไว้วางใจเพศตรงข้าม 8. ไม่อยู่ในที่ลับตาคน2 ต่อ 2 9. ไม่หลงคำเชิญชวนของคนแปลกหน้า 10. เมื่อมีคนมาสัมผัสร่างกายให้บอกพ่อแม่ผู้ปกครอง วันนี้นะครับครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในสมุดในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ให้นักเรียนบอกพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศมาคนละ8ข้อ วันนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังคลิปวิดีโอ และครูขอให้นักเรียนสนุกกับการทำแบบฝึกหัดของครูด้วย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปดูแลรักษาสุขภาพของนักเรียนด้วยขอบคุณครับ